ถ้าเราไม่มีป่าไม้ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เราก็ไม่มีแหล่งอาหารที่อุดมสมบูรณ์ ไม่มีแหล่งน้ำใช้สอย และที่สำคัญไม่มีก๊าซออกซิเจนไว้หายใจ แล้วเราจะอยู่ยังไง
นายจันทิพย์ ต๊ะวรรณา กำนันตำบลดงดำ อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน กำนันนักพัฒนาที่ทุ่มเทใจให้กับธรรมชาติ ทุ่มเทกายในการปกป้องและฟื้นฟูป่าไม้ จัดตั้งคณะกรรมการดูแลป่าชุมชน เพื่อบริหารจัดการ กำหนดกติกาในการใช้ประโยชน์ และออกลาดตระเวนตรวจพื้นที่ป่าไม้ ป้องกันการรุกล้ำทำลายป่า อีกทั้งน้อมนำแนวทางของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาใช้ในการดูแลรักษาป่าไม้ชุมชนให้อุดมสมบูรณ์
ถ้าเราไม่มีป่าไม้ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เราก็ไม่มีแหล่งอาหารที่อุดมสมบูรณ์ ไม่มีแหล่งน้ำใช้สอย และที่สำคัญไม่มีก๊าซออกซิเจนไว้หายใจ แล้วเราจะอยู่ยังไง